อาจุมม่าพาแอ่ว อาจุมม่าลงจากดอยถึงเชียงใหม่เวลาตี 4 แวะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ SK Service ติดกับอาเขตขนส่งเชียงใหม่ แว้นไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดวโรรส ชื่นชมกับบรรยากาศของถนนที่สวยงาม
ว้าว ถนนสวยมากเลย
ภารกิจวันนี้ของเรานั่นก็คือ
ตี 5 ครึ่ง
มาที่วิหารหอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ จากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอินเดีย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา
Bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvaka
เมื่อสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้ว เราก็มารับของที่ระลึกกัน